โอ้วินาทีที่อุ๋งอิ๋งออกมานะ เอฟ ซี นะครับ คนเยอะมาก คนเยอะมาก อ่า คนเยอะมากเลยนะ โอ้มากันใหญ่เลยนะครับ อ่า อ่า <laughs> โอ้คนเยอะมากเลย อ่าตัวจริงเป็นไงบ้าง
น่ารักค่ะ
น่ารักนะ
จ้า
อ่า confirm เลยนะว่าน่ารักนะครับ
จ้า
อ่าโอเคโอเค ครับผม สิบหกครับสิบหก สาวน้อยสิบหกปี นะครับ เอาละครับ
หันมาทางนี้แน่ หันมาทางพี่นะคะ
ต้องรอคิวซะแล้วนะฮะอ่าใจเย็นใจเย็นนะครับรอคิวนิดนึง
แฟนคลับเยอะนะเนี่ย
อ่า เอาละครับวินาทีที่อุ๋งอิ๋งปรากฏตัวนะฮะ ก็มารอกันข้างหน้าเต็มเลยนะครับเต็มเลย โอ้โห เยอะจริงๆฮะ
เบิ่งในโทรศัพท์นี่โทรศัพท์คือจะต้นใหญ่อยู่
อ๋อครับผม <laughs>
บัดมาเบิ่งตัวจริงหน่อยๆนึง
อ๋อ
นั่นเดียวผู้น่ะอุ้งอิงเป็นหลัง
อ่า
เห็นหนาวโอ้ หันมาทางนี้แน่อุ้งอิงให้ถ่ายรูปแน่
สงสัยต้องมามุมนี้นะครับเพราะมุมนี้อับซะแล้วนะฮะอ้าว เดี๋ยวขอย้ายมุมก่อน โอเค ต้องมามุมนี้ มุมนู้นไม่เห็นหน้าต้องมุมนี้นะฮะ โอเคโอเค มุมนี้ เอฟ ซี น่าจะเห็นหน้านะครับ โอเคโอเค เห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้วเนาะ นะครับ โอเค โอ้คนเต็มเลย <laughs> เออ คนเยอะมากคนเยอะมาก นี่เต็มหน้าเวทีหมดแล้ว นะครับคนเต็มหน้าเวทีหมดแล้วนะครับเย้
หันหน้ามาแน่เด้อที่ถ่ายรูปเอา
อ่าโอ้
หนาวอ่ะ
ได้ครับได้ครับเข้าเลย โอ้โหคนเยอะจริงๆนะฮะ ช่วงนี้นะครับหน้าเวทีเต็มแล้วฮะ อ่า
คีย์บอร์ดครับ
เดี๋ยวหนูจะบอกเด้อค่ะว่าทายขึ้นมาเลยเด้อเพราะว่าทายไปผู้เดียวมันบ่
สองครับ
อ่า
สองครับ
ทายเบิดค่ะแต่ว่ามันหลายบอกทายเบิดบ่ได้หรอก
โอเคครับ
คนเยอะมาก เอฟ ซี ครับ เออ
กีตาร์ครับ
ได้ไหม สวยย้อนแสง มันย้อนแสงค่ะมันถ่ายลงไปแล้วมันย้อนแสง ไม่ใช่มันย้อนแสงให้อุ๋งอิ๋งถ่ายไม่ได้ มันย้อนแสงขึ้นมา
อืม อ่า มันย้อนแสงนะครับ ย้อนแสง ย้อนแสง อ่า
สองครับ
ไหน ฮ่าฮ่าฮ่า
เบส โอเคครับ เครื่องเป่าครับ
โอ้ ไปฝั่งนู้นแล้วนะ เอฟ ซี คนเต็มแล้วตอนนี้ ซุปเปอร์สตาร์นะครับ
เช็คกระแสโอเคครับ โอเคครับ
เอานะครับ ใครที่ยังไม่ได้ถ่ายหรืออยากเห็นอุ๋งอิ๋งก็เข้าไปด้านหน้าได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ถ่ายภาพมุมไกล เอฟ ซี ดูกันนะครับ อ่า
เออแม่นอยู่เออเพิ่นในภาพมันใหญ่อยู่แต่มันต้นหน่อย
เต็มเลย FC
ในในนี่ครับในนี่ครับอันนี้ สุดยอดของเขาอยู่หรอกสุดยอดของ
เสียงคือครับ
อยู่ในภาพเนี่ยมันตัวใหญ่อยู่แล้วมันตัวนี้มันตัวจริง
รถกองเรือคือครับตำรวจ
นายสิไปปั่นอะไร
ตำรวจ
เราเห็นแล้วไปเห็นแล้ว
ครับ คุณป้า คุณป้า
ไอ้จ้าไอ้จ้า ใจเย็นโทรศัพท์ใจเย็น ยังไงล่ะ ไป
อ่าพ่อกันชัยนะครับ อ่า แฟนคลับแฟนคลับนะฮะ <laughs> อ่า เย้ โอ้โห
ซึ่งแรกของวิ่งได้ด้วยอาจารย์นะสองทุ่มสิบห้าแล้วนะครับ พรุ่งนี้ทุกชีวิตที่ดวงใจนะครับประชุมหลังเวทีถึงทุ่มยี่สิบนะครับเดี๋ยวประชุมประชุมยาวครับ พรุ่งนี้นะฮะ
เอาละครับ เอาละครับ
ผ่านไปด้วยธรรมะสมาธิสาวน้อยเล่นแทนทุกคน เออครับผม เลยสื่อในการถ่ายผมมีคนถ่ายไม่เป็นเออของแรก เดี๋ยว เป็นอะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอเคครับต่อเลยครับ โอเคนะครับ นักเรียนอินเตอร์ โอเคครับ